คาร์ไบรท์โปรดักต์อีกแล้วครับ อันนี้ Ford Fiesta นะครับ เนี่ย เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมแต่แนว วี ไอ พี นะครับ อันนี้สวม สวมตรงรุ่นนะครับ นี่ตอนนี้เป็น Fiesta หารุ่นสี่ประตูนะครับ มาที่นี่นี่ทำหุ้มเบาะทำปูพื้น ตอนนี้เย็บพวงมาลัยด้วย ครบเซตเลย นะครับนี่พวงมาลัยก็เป็นแบบ เอ่อเย็บติดนะครับ อันนี้เย็บติดนะฮะนะ นะครับ ปูหน้าปัดก็จะเป็น ปูเต็มนะฮะทำสไตล์ วี ไอ พี นี่แล้วก็มีปูพื้น ห้า ดี ด้วยครับ ห้า ดี นี่อันนี้นะฮะเป็นพลาสติกนะฮะใช้ทนทนมีหมุดนะฮะด้านซ้ายนั่นมีหมุดนะครับ ฝั่งข้างซ้ายเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่ซ้ายฝา นะครับ แล้วก็จะเป็นหนังลามิเนตนะฮะรองทั้งหมดสามชั้นหนังหนาหนึ่งมิลเต็มมีฟองน้ำห้ามิลและมีผ้าทีคอร์ด นี่ใช้ ทนทนนะครับผมถ่ายให้ดูคันนี้ full option เลยนะครับด้านหลัง นะฮะก็ปูเต็ม นะครับสีไวน์แดงนะครับสีอันนี้สีไวน์แดง นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดู นะแยกส่วนได้ปกตินะครับ เราทำสวมก็จริงแต่เราทำตรงรุ่นนะฮะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนี่ครับ ได้ก็ใช้ได้ของวินัทนะฮะในการเย็บนะฮะ รับประกันปีแตกกันทั้งหมดสามปีเลยนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ นะตัวหน้า แล้วก็ลงมาเป็นตัว พื้นแล้วก็ปูหน้ารถนะครับ ครบองค์ประกอบของรถ เฟียสต้าคันนี้นะครับชอบสีไหน มาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้ารอรับกันได้เลยนะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อน อ่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ขอขอบคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ